ตรงนี้เจ็บไหม
ยังครับ
ตรงนี้
ยังครับ
ตรงนี้
เริ่มแล้วครับ
ตรงนี้
ครับ
โอเค เดี๋ยวจะเอา ฝั่งนี้จะเป็นเยอะกว่าฝั่งนี้เนาะ เดี๋ยวเอาฝั่งนี้
แต่ฝั่งนี้เคยไปถอน
ฝั่งนี้เคยถอดมาแล้วใช่ไหมอ๋อ รอยเล็บ เดี๋ยวเอาฝั่งนี้ออกก่อน เพราะว่าฝั่งนี้น่าจะปวดกว่า
แปลว่าดีแปลว่า หนูเดาได้สมมติอ่านบุ๊กออกนะ ก็ เราบางทีเราเดาแต่ พอบริบท ทำยังไงนะ ทำยังไงนะ ทำอะไรนะ ทำไมไม่มีเอกอะ
นิดนึงนะ
ทำนะ ดูก่อนตอบไม่ใช่ตอบ
ก็มีไม่เยอะเท่าไหร่
เขาเรียกว่าดูไหน
ประมาณนี้
ไอ้ทำที่อยู่ข้างหน้ามือข้างหลัง
เป็นไง โล่งไหม กดไม่เจ็บแล้วนะ มันก็จะไม่เจ็บไม่ปวดแล้ว แต่ว่าคือมันจะเจ็บแผลอยู่นิดๆโอเค อีกฝั่งหนึ่ง แต่ฝั่งนี้ไม่เจ็บเนาะ แต่ว่ามัน เหมือนมีข้างในตอนที่พี่กด เดี๋ยวก่อนนะ เช็คอีกรอบหนึ่ง ใช่ไหม ตรงนี้ใช่ไหมคะที่เจ็บ
เอาเรื่องอีก ทำงานเสร็จแล้วต้องไป
ฝั่งนี้เหมือนใหญ่ อยู่ข้างใน ว้า เห็นไหม มันใหญ่กว่าอันที่บวมอีกอะ อายา
ชอบรู้เรื่องรู้ความตามที่บอกหาอะไรบอก ไม่ไม่ไม่มันแค่ถามว่าหนูทำแค่นั้น
ใหญ่กว่าทุกอัน คือมันไม่เจ็บแต่ว่ามันมีอยู่ ออกแล้ว
เอาสิเร็ว ไม่รู้
วันนี้เอาออก4มุมเลย นิ้วโป้ อยู่ได้เกินเดือนแน่นอน